นางหลับแล้วท่านผู้ชม เออ ตื่นหลายชั่วโมงแล้ว ง่วงนอนแฮงหลานน้อย หลับ มื้อนี้พาพ่อแม่พาออกมากินหมูกระทะ ออกมาเบิด นอนแล้ว หังก็กินหมูกระทะแล้ว ก็สิได้พาเมื่อนอน สวัสดีท่านผู้ชม สบายดี สบายดี อีกรอบหนึ่งพี่น้อง จะสองทุ่มแล้ว อากาศก็ฮ้อนฮ้อนว่าฝนสิตก มืดมาผ้าเหลื่อม สุดท้ายก็มิดซีรี เดี๋ยวลมเริ่มมาแล้ว หลานสิเมื่อแล้ว นานๆทีสิได้ออกมา เนาะ เดือนละเทื่อ คุณยายก็เมื่อนอนบ้าน สองสามมื้อแล้ว แต่ว่าไปนอนห้องแอร์ อยู่ห้องสาวลอย มันฮ้อนเนาะ อันนี้ก็มืดฝนอยู่เด้พี่น้อง ปกติเดือนแจ้ง ออกมาเบิดทั้งหมาทั้งหยัง หมาก็ขี่รถพู้นเด้ บ่ได้ย่าง อันนี้จะเป็นเถียงยายรุ่น กินกับอะไรเอ่ย กระสอบข้าวหรือกระสอบหยังยายรุ่น
เขาจ้า
นางไปสอนฮวกจนค่ำจนมืด
บอกพี่นะเก็บไว้เด้อผู้โมมันอยู่หมอผู้
อืม
ขอแต่เท้าป่วยสบายดีจ้าคิดมา
นิสัยแกงฮวกนะ
เบิร์ดเด้ผู้อยู่หมอ แกงน้อยหนึ่ง
ของโปรดเมนูคุณยายเลยแกงฮวก
ใส่ตู้ไว้
เขาไปสอนหลายหลายน้ำมันเริ่มอยากขอน อยู่แถวห้องอ่าห้องไถอ่ะ
แม่นบ่วัน
แกงหวกใส่ผ้าทลายโจร
บ้า
เรียกคมจะคมอีหยังคมอีหยังอยู่
ไปเก็บผักอีตู่บ่
เก็บใบผักอีเลิศ
มันอยู่ป่าเพราะอีเลอะ
เอา
คือโหดบ่นุ่ง
เฮาเลย
มากินแล้วคมจะคมคันว่าน้ำไม่ชมบัดมื้อนั้นนะใช่กับบักใหญ่หนึ่งกับบริคม
เจ้าของอยู่เทิงหาเลยเห็นหงคนบ่เบิ่งหมูผู้เก็บหมู
แกงฮวกแซนผ้าทลายโจรพี่น้อง
ใครอยู่บ่แกงหลายเดี๋ยวยังน้อยหนึ่งค่ะ
เนาะเรากิน อันนี้ปลาจะมาขึ้น
ปลาเผาตั้งแต่เมื่อคืน
เหลืออีกเห็ด หมก
ฮ้อนฮ้อน มืดฝนอยู่เดี๋ยวนี้
ย่อขึ้นเทิงพี่แตงมัน มันเหาะนะภาย
ลมเนาะขึ้นนะ
ขึ้นปาก
มันหกมาก
ใส่ว่าเฮ็ดก่อออกยายรุ่นบ่ได้ไปหาเฮ็ดติ
เก็บ ถามเขาจนเขาเก็บเบิดเลย
จนเขากินอิ่ม
มันเผาแล้วมันห่วยแล้ว
ค่อยไปท่านก็ได้นะได้ได้เขามาซ่าแล้วนะเบิดเลย
มันก็ออกสองมือสามมือ
อีหยังหนึ่งเฮ็ดปวกบ่น่ะ
อืม
เฮ็ดปวกแต่เฮิงบ่ได้
อ่ะแต่เหมือนอะไรเนาะ
ดูสองใจ
อืมตั้งแต่มันออกสมัยมันออกพุ่น
อืมสองสามมือขึ้นหลัง
นึ่งไว้พี่น้อง ช่วงนี้ก็อากาศร้อนเด้
โอ้ย
บ่ได้เข็นผายติยายรุ่น
จากนั้นกินแล้วมันจะสินอน <laughs> ข้านเลยได้นะไม่จะยุดกับยุดแล้วก็ข้านแล้วบัด
ยามันเจ็บเลย จ่อยบ่มาตักออกน้ำเขาไปฝนตกเขาโกน
น้ำจะเต็มสระ เป็นยังบ่ปล่อยลงให้หน้าพุ่น
ไหลลงเองมันในท้องนะ
ว่าอันละปล่อยแล้วตรงนี้ อากาศร้อนพี่น้อง
ให้มันระบายน้ำหนอง
มาหาย่างเล่นอยู่บ้านสวนนี่เงียบสงบดี ไปลงเล่นน้ำประทำปะ
ไปนะแม่
มันฮ้อนแลดรถนี่
สบายดีอีกแล้วพี่น้อง
สบายดี
ได้ยินแต่เสียงจิ้งหรีดจีซ้อนห้อง
ฮอด
แท้จริงนะมืดผลเนี่ยมันนี่ปกติเดือนแจ้งแต่มันมืดมันบ่เห็นเนาะ
เหมือนคนแล้วจังวะเอาผัด
วังค่ำนี่มืด เป็นอ่า โงนมาอยู่ แต่ก็มิดซีรีพี่น้องว่าฝนสิตกก็บ่ตก เฮ็ดก็บ่ออกช่วงนี้บ่ได้ไปหาเฮ็ดเนาะ ออกแต่เฮ็ดเพาะแต่ว่า
โอ้ยคลองให้มันตกอยู่
คันฝนบ่ตกแล้วมันหาบ่เห็น
คลองให้มันตกให้มันตกมาแรงนะมืออื่นวะไปแต่เด้อ
ไปหาเห็ดเพาะ แต่ว่าเขตอื่นน่ะเห็ดละโงกออกอยู่ตลาดน่ะมีแต่เห็ดละโงก
แถวเฮาบ่มีเนาะ
แต่แถวเฮานี่บ่ออก
บ่มีอันไฟไหม้ป่าแล้วมันบ่ออก
มันตั้งบ่มี
มันยาว
ไผกับไม้ป่าหลายซุมื้อนี้ไปป่าดอนใดก็
ใช่ไหม
ไผใหม่ วาง สองสาม ปีก่อนนั่นหลายเฮ็ดละโงกปีนี้มิดซีรีทั้งๆที่ฝนตกดีเด้
สองปีเลยเนาะปีแล้วนี่ก็บ่ได้เฮ็ดละโงก
ปีแล้วก็บ่ค่อยอันได้ดำดอกปีนี้ก็ได้แค่บ่กี่ดอก
แต่เก่า แต่เก่าเก็บเป็นกระตา
โอ้สมัยตะกี้ตั้งแต่สองสามปีที่แล้วเนาะตั้งแต่อ่า
สองกระตา
ซิมอนคอไซยังน้อยน้องเมยยังน้อย ไปหาเห็ดละโงกนี่แถวป่านี่ก็ได้มาเป็นหาบเป็นกระตา ไปหายามดำนาแล้วไปป่าพุ่นก็หาบมาเห็ดละโงกเหลืองเห็ดละโงกขาว ปีซุมื้อนี้มิดซีรี ซุมื้อนี่บ่ว่าแต่ไผไหม้ป่าเด้
เขาเฮ็ดสวนมันเบิด
แล้วเขาเขาเบิกที่เฮ็ดสวนมันแน่ เลยบ่มีป่ามันหาเห็ด แต่ดีเด้ปีนี้ยังอันมีเห็ดละอ่า
เฮ็ดปวก
มีปูเห็ดปวกเนาะออกหลาย เห็ดปวกปีเดียวก็เบิดไปแล้ว รอผู้แลรออัน เห็ดปวกกลางบัดนี้ก็ช่วงดำนาเนาะ แต่ซุมื้อนี้แถวบ้านก็เริ่มดำนาหลายเด้พี่น้องแถวบ้านนี่ บ่แม่นสองเจ้ามื้ออื่นนี่เสากองก็สิดำบ่แม่นบ่ ซุมนี่อีก
แล้วสิลงมื้ออื่นแม่นบ่อันนี้เขาสิดำมื้ออื่นเขาลงมื้อนี้
อืม
ดำมื้อเดียวแล้วนะ
ของลุงเลินก็บ่เหิง อาจสิประมาณอาทิตย์หนึ่ง
สองอาทิตย์นะ
เพิ่นก็สิดำนาคือกันเนาะยายรุ่นแล้วก็สิดำคือกัน กะเราตกน้ำลงลำหลังลุงเลินน่ะยาวแล้ว
ยาว มันพ่นลาย ยาวกว่าของไผเลิน
แต่ว่าของบ่มีก็ยังอีกเฮิงยังประมาณสองอาทิตย์คันน้ำบ่บกป่าเด้แต่แม่นคันแม่นดำช่วงนี้ก็ น้ำยังหลายเนาะดำทัน
อืม พอดีดำพอดีดำ
น้ำก็มีเบิดซุไฮ่ มันสิดำอีหลีก็น้ำก็สิแห้งเด้อบัดนี้ น้ำเริ่มแล้วถ้านายยายลีน่ะยังเหลือแต่แถวอัน
ห้องไทย
คลองไถห้องไถห้องกลาง จังว่าเขาไปสอนหวกพี่น้อง
ไทย
เออได้บักหลายเนาะ เขาเอามาลาเขาเจซีไปสอน เขาย้ายรุ่นไปสอนอีกเดี๋ยวมาแรงไปเออเดี๋ยวมาอื่นไปสอนบ่ทำ เขาจะเอาอันแม่งเหนียวก็มีนะ แถวหน้าปรีหน้า
ลายเหนียวก็ลายอยู่ค่ะ
เจแหละแต่วันแถวหน้าลุงเลิศนี่น้ำมันหลาย สอนกะ ส่วนใหญ่ก็มีแตะลูกปลาเข็ง หัวเขียดก็มีอยู่หัวกบน่ะบ่ค่อยอยากมีมันใหญ่ไปแล้วเนาะมันเกิดก่อนแถวนี้นะ
เป็นกบเบิดแล้วเต้นไปเบิดแล้ว
เป็นกบหน่อยเขียดหน่อย
จู้น้ำลังกับ กำลังนะกำลังเป็นขาเป็นแข้งเป็นมือ
แต่ว่าปีนี้นะจิ้งหรีดบ่ค่อยหลายพี่น้อง เขาว่าคันปีใดมันแล้งแล้วมันสิหลาย
ลาย
ปีนี้ฝนตกแล้วน้ำมันท่วมแล้วมันบ่ค่อยอยากมี
ปีได้ผลดีแล้วบ่ลาย
จิ้งหรีดแต่เก่านะยามเนี่ยไปหา ไต่จิ้งหรีดดำ จิ้งหรีดหน้าหลายเด้อ จักแลอันแถวเขาเจ้าบ่ได้ดำก็จักว่าสิหลายบ่จักแถวนะ มันสิแห้งเด้แถวหน้าเฮาแต่เก่าคันมันแห้งน่ะหลาย แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันมีแต่น้ำ แต่ว่าเห็นน้ำโตอยู่เวลาไปไต่เนาะ เมื่อคืนก็ไปไต่แมงกิโนน ได้ซาวกว่าโต มันเบิดแล้ว มันหมดฤดูมันแล้วแป๊บเดียว
แต่เก้าแห้งแล้วมันบ่ได้กินได้กินปานนี้แต่เก้าแห้งเบิดแต่เฮิงอันนี้มันยังมาฮอดเดือนเจ็ดแต่เก้าเดือนหกมันก็เริ่มห่วยแล้ว
ฝนดีเด้อปีนี้
อันนี้ฮอดจนฮอดเดือนเจ็ดมันก็ยังได้กินอยู่เป็นขนุน
หน่อไม้ก็เริ่มออกหลายพี่น้องหน่อไม้บงแถวนี้
ก็ได้บ่ได้หา
เนาะหลายบ่แถว
เอากอเดียวก็พอแกง
แถวทางหลังอันคอกหมูน่ะสูงเบิดแล้ว บ่ได้ลงไปเบิ่งแน่น อยู่สระพุ่นน่ะแม่ บ่แม่นเขาลักไปกินเบิดแล้วบ่ บ่ได้ลงไปใกล้จักเทื่อแต่เก่าหน่อไม้บง
บงน้อยอันก็ออกไวเนาะแต่เก่าออกเดือนเก้าเดือนแปดเดือนเก้าผู้ใดบงน้อยเดือนเก้าเราไปหาอยู่ห้วยแต่เก่า
เนี่ยอันแถวนี้
อัน
แถวนี้มันออกยาวเบิดแล้ว
ที่ตะพนบ่ตกก็ออกแหละ เสียงฟ้าฮ้อง
เสียงฟ้าฮ้องฮึมๆเป็นตาสิลงมารอบดึกเนาะแต่ว่ามื้อนั้นน่ะตกได้ตกยามเช้าแต่ว่า
มารอบดึกบ่จัก
มันคล้ายๆตกลิ้นนี่แหละบ่แห้ง
หักครึ้มอยู่ได้บ่ได้เห็นดาวได้ มันมืดจ้ะ
มืดมันมืดฝนนี่น่ะ บ่เห็นเดือนแจ้งปกติเดือนแจ้งเด้
ปกติเดือนแจ้ง
เสียงปลา
เสีย
ปลาที่ให้หน้าลุงเลินน่ะพี่น้อง ปลาเค็งปลาดุก ปลาคอ ที่มันออกไปเลี้ยงลูกน่ะมันออกจากสระเบ้าหมีนี่แหละหลายคนก็สิสงสัยว่า ปลามันมาแต่ไสคือไว้แท้ว่าแต่ฝนตกแล้วคือมีลูกอ่าลูกปลาเข็งโหลด
มาแต่ใส่
ปลาเข็งในสระเบ้าหมีนี่หลายเนาะปลาเข็งธรรมศาสตร์เด้ปลาเข็งนา
บืนออกจากสระ บืนลงฮอดนี่แหละ
อืม ทั้งปลาข้อปลาดุก เดี๋ยวนี้เกลืออาหารนะบ่เห็นเขามากิน
คอไป คือใช่มันบืนออก
เวลาฝนตกแล้วมันก็บืนหนีออกเบิดบืนออกไปว่างไข่ข้างนอกมันสิบ่ไข่กับน้ำน้ำเก่าเด้ เออมันสิบ่ว่างลูกกับน้ำเก่ามันสิไปว่างกับน้ำใหม่พวกกบเขียดเอื้อน ถ้าน้ำเก่าสิมันสิบ่มี มันสิไปว่างน้ำใหม่ มันสลาดคือหยังมันย่านอัน ปลากินลูกมัน เนาะ แต่ว่าปลาเข็งก็ตัวใหญ่แล้ว ตัวซ้ำเล็บแล้วพ่อมกแล้วมื้อนั้นก็ไปสอนให้ยายอัน มาหมกอยู่เพิ่นอยากกินมกอัน ลูกปลาเข็ง แถวนางเรือนี่หลายคัก ถ้ามันบ่แห้งเด้
อืมก็เริ่มแห้งแล้วคันฝนบ่ตก
คันฝนบ่ตกก็แห้งเนาะ ยังดีที่หน้าโรงเรือนี่มันอยู่น้ำแต่ว่าเขตอื่นนะมันเริ่มแห้งเบิดแล้ว แต่ว่าเขตแถวหน้าบ่มีน้ำยังหลายอยู่เพราะมันเป็น เอ่อเป็นเลิงเนาะ น้ำมันก็เลยอยู่ แต่บ่ฮู้ว่าสิดำนาทันบ่ คันบ่แห้งนี่นะปลาปีนี้น่ะซ้ำสิลงโตงหลายคัก
คัน
ปลาเข็ง
ยันแต่มันกะอันนั่นแล้วยันแต่มัน
แต่ว่าแต่ละปีน่ะมันขอน
แรง
เพราะมันขอนแล้วก็ตายมันแดด อันน้ำในสานี่ก็เต็มเด้พี่น้องมันล้น
มันหังบ่ใส่เนาะน้ำเนาะ
ยังทำป่าบ่เลยนะแม่นอยู่ดำๆนี่ หรือใบไม้
อืมใบไม้ ใบไม้
เดึกมากก็เริ่มอันนั้นแล้ว มันห่อนเอ้าฝนสิตกเนาะ
เดี๋ยวมันก็
มันมืดฝนเด้วังคำในมืดมืด แต่ว่าผ้าห้องหึมหึมข้างหลังผ้าเหลื่อมอยู่ เดี๋ยวรอลุ้นพี่น้องว่าฝนสิตกรอบดึกบ่แท้จริงก็อยากให้มันตกเด้เพอมันบ่ได้ตกอ่ามาหลายมื้อแล้วน้ำเริ่มอยากแห้งเนาะอากาศก็สิเริ่มร้อน
อ้าว ครับ
อะไรพี่น้องจ๋ามานี่ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ ไปหารับหานอนไปหาอาบน้ำน้ำยังบ่ทันอาบ ไปแล้วท่านผู้ชม
สบายดี
สบายดี
เนี่ยอันนี้มันเป็นหมากเลย
นี่คล้ายๆคือหมักไห้แล้ว
เนาะ
คล้ายๆคือหมักโป้หมักไห้
คือหมากให้แต่ว่ามันก็เป็น มันเป็น
เดี๋ยวที่ตอนห่อ